สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ได้ถ่ายคลิปเหรียญน้ำเต้าของวัดพระโคะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญน้ำเต้าของทางนราธิวาสบ้างนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญน้ำเต้าอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ซีลเก็บไว้ในผิวสวยมากนะครับ ออกแบบก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ที่วัดน้ำขาวยะกาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสออกนะครับ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2549 นะครับ เหรียญก็จะมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ คลิปก่อนนู้นผมเคยทำเหรียญน้ำเต้าของบูชาไม้เท้าไปนะครับ เห็นไหมฮะว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าพอสมควรเลยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันครับเพื่อนๆด้านหน้าเหรียญก็จะเนี่ยนะฮะเหรียญเป็นลักษณะเหรียญน้ำเต้าเห็นไหมฮะจะไม่มีห่วงนะครับ จะเป็นน้ำเต้าไม่มีห่วงนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้ก็ต้องเอาไปเลี่ยมนะฮะแล้วก็ทำห่วงขึ้นมานะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดนะฮะวัดช้างให้นะครับ มีช้างนะครับ อยู่สองข้างนะครับ หลวงพ่อทวดนั่งอยู่บนบัวกีบบัวนะครับ ฐานกีบบัวนะครับ แกะงานได้สวยนะครับเนี่ยพิมพ์สวยมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับ มีเม็ดตารายละเอียดของพื้นผิว ทั้งหมดสวยมากนะครับ ดีไซน์ดีเลยนะครับเนี่ยส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพระคาถานะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นนะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาแน่ๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นคาถาของหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็บอกวันที่สร้างนะครับ 1 มกราคม 2549 นะครับ วัดน้ำขาวนะครับนะฮะยะกาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอแว้งนราธิวาสนะครับ คือ 3 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยหลวงปู่ทวดนี่ก็คือเป็นที่เคารพสักการะโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ หลายๆวัดก็จะสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมานะครับนะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านขอบบ้างนะครับ ไม่ทราบจะเห็นไหมนะครับ นี่ผมหนีฝนมาอยู่ในบ้านใช้แสงนีออนนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะครับ ขอบตัดนะครับ ด้านข้างนะครับดูสักข้างนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญน้ำเต้าอีกเหรียญหนึ่งที่เห็นแล้วก็ชอบเลยนะครับ สวยนะครับ หลวงพ่อทวดนี่คือใช้ได้ทุกที่ทุกรุ่นนะฮะ เป็นพระนิรันตรายที่พกติดตัวแล้วก็อุ่นใจนะครับ ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ หลายคนก็มีประสบการณ์ตรงกับหลวงพ่อทวดมาเยอะมากนะครับ นี่ดูด้านหน้านะครับเพื่อน ด้านหลังนะครับ ฟอนต์แกะคมหมดเลยนะฮะ เป็นงานยุคใหม่ๆที่สวยนะครับ รายละเอียด ต่างๆลงได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ เห็นนะฮะ ดูดิครับ ลายผิวหนังหลวงพ่อก็ชัดมากนะครับ พระรุ่นใหม่ๆแกะบล็อกได้แบบเยี่ยมเลยนะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บ หมดเลยนะ ลองมาดูด้าน แสงฝั่งนี้บ้างนะครับ โอเคครับเพื่อน น่าจะพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอามาชมพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนี่แหละครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็นี่นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 1 มกราคม 2549 วัดน้ำขาวยะกา อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนกับเหรียญสวยๆเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ